ต่อไปจะเป็นคิวของ รถ เสี่ยบุ๋มนะครับบุ๋มบิ๋มดินด่วนกำลังถอยใส่แบคโคครับ เพิ่งจะมาเที่ยวแรกนะครับวันนี้ของ ทีมงานชัยรุ่งเรืองครับ นี่รถเสี่ยบุ๋มครับ มีอยู่2คันครับฮิโน่สมอเงินครับ มิซูหัวประดุกนะครับ24วาล์ว ของเฮียบุ๋มครับ จะมาเที่ยวแรกนะครับวันนี้ออกสายหน่อยครับเพราะว่า ติดธุระบ้านอยู่ในเมืองครับกว่าจะมาถึงเนี่ย เลยมาช้า กำลังใส่ดินอยู่นะครับ วันนี้มาครบ10คันครับวิ่งกัน10คันครับ เดี๋ยวไปลงงานเที่ยวอยู่บ้านปราสาทครับ มาครบทีมแล้วครับมาวันนี้มา10คันแล้วก็ รถมารวมทีมกันทั้งหมดนะครับ แมคโครตักคันเดียวเพราะว่าวิ่งไกลครับ ถ้าตัก2คันก็แมคโครก็จอดรอ ก็เลยต้องให้ตักคันเดียวไปก่อน ถ้าเอามา2คันก็คงจะ แมคโครก็จอดรอนานครับ อันนี้ก็จะวนแมคโครได้พักแป๊บหนึ่งครับ แล้วก็มาต่อคิวกันครับ ว่าระยะทางมันไกลแล้วก็มันวิ่งยากครับทางเป็นหลุมเยอะ ครับก็เต็มคันได้แล้วครับรถเสี่ยบุ๋มนะครับ ครับก็จบคลิปเพียงเท่านี้นะครับติดตามคลิปต่อไปของพิกุลทองนำซิ่งนะครับขอบคุณครับ